มันเข่งเลย
อื
เข่งมันได้เล่น
ม มันเข่งเหยียดเหยียดล้นแบบว่าคันเจ้าคดเข้าแหละมันสิเอ็นเอ็นมันสิ
บ่ได้
อันนั้นเลยได้
บ่ได้นั่นเลยนะบ่ได้ขอบ่ได้คดเหยียดคดบ่ได้แม่ขนาดนั้นยังตั้งแข่งหันนี้ยังตั้งบ่ได้
อือ ว้า
มันตั้งยากมันเข่ง
อืมเพราะเจ้าต้องพยายามเด้อ ว้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดพระมามื้อนี้ก็อยู่โฮมม่วง ม่วงเก้าม่วงเริ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนอาจสิฮู้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะว่าอยู่หม่องใด โดยเอ้าก่อนอื่นก็ กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสะแก้วบ้านเฮาคือเก่าเด้อโดยเนาะ อ่ามื้อนี้พ่อพ่อพ่อกับสะแก้วมื้อนี้ก็มาหาน้องปลาเพิ่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เนาะอ่าได้ยินข่าวว่ามื้อวานนี้ว่าน้องปลารถล้มว่าซั่น ทางอ่า พ่อกรเพิ่นโทรมาข่าวแจ้งข่าวหั้นนะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บแฮงหรือบ่หรือว่าอยู่เรือนอยู่ซ่านจั่งใดก็ อ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่ะจั่งใดก็ เข้าเบิ่งเข้าชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นจั่งใดเด้น้องปลาว่าซั่น อ่า อาการเป็นจั่งใดไข้แน่หรือบ่จั่งใดก็ ยังบ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นอยู่เรือนเพิ่นอยู่บ่หรือว่าจั่งใด อ่า โอ้ ทางบ่สุกอะ อ่า เอาจุดเจาะจุกจงเลยนะพี่น้องเอ้ย เนาะ ว้าโตอยู่หลายคู่หลายคน อ่าญาติพี่น้องคือสิอยู่ร่วมกันเบิดคู่คู่คนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้อ หยังเด้บาดนี้ จุ่มๆเจียงๆบาดนี้
ไปก่อนไปก่อน
ป๊าโต นอนตุ่มผ้าบาดนี้ เฮ้อ คือสิอาการหนักหลายเติบได้เนาะ เป็นอะไร
เฮ้ยเพิ่งหอยได้กินโหลด
ไปงุมหอยได้กินนด
โดย
เอา ไปงุมหอยบ่ได้กินนดบาดนี้ เจ็บละเติบบ่เจ็บทางใดแน่นี่
นี่แหละ
อ้าโอ้ หัวเข่ากะ อืม
อืม
ทั้งตีนเพราะ
น่ะ หมดนะเหรอ
อ่าล่มอยู่ใช่
ลุ่มไว้เตี้ยเทิงไว้เตี้ยขึ้นมานี่เด้ทางมา
อยู่เทิงบอลในเตี้ยล่มพุ่น
แม่น
อ่า
ขาขามาทางพี่ ทางคนละเส้นพาไปงมหอยแม่เอ้ย
ไปยังอะนะ ไปงุ้มหอย
โดย
ได้บ่หอยนะ
หอยอะไรเต็มท้องยางมันมาว่าสิแกงคักๆบ่แกงอยู่ทางถนนทำไมเนี่ย
อ่าสบายดีเด้อเป็นจังใดบัดนี้เฮ็ดเต็งเซอยู่บัดนี้
โดยสบายดี เอ้ยไปกินรถเขาเลย
อืม
รถเขากินนะนะเพราะแม่นเขากินรถเขาดอก
อ๋อ
ไปจักคน
<laughs> ไปนำกันสามคน
อัดสาม
แม่น
อืม
ให้เป็นผู้ขับนะ
คือเอื้อยน่ะน้องแอปเพิ่นเด้
โอ้หมู่เป็นผู้ขับ
หนูเป็นผู้ขับ
เจ้าคือผู้ขับเอง
เขาขับเองค่ะมันขอเขามันสิกล้าฮอดมันแล้วมันก็คือสิบ่เว้นดอกว่า
เจ็บบ่หมู่ก็เจ็บคือกันบ่
รถ
เจ็บคือกัน
ย่างคือกันเด้ย
ย่างคือกัน
เกาะรถหยัง
รถใหญ่เขาก็หั้นนะ
รถใหญ่เขา
รถใหญ่
เออ
เกาะรถหยังล่ะ
รถเฮาโอ้ยจักสิว่ารถหยัง <laughs> บ่จัก
รถใหญ่ยาวบ่
รถใหญ่ๆยาวๆเด้
อ
โอื
ม้
เขาจอดอยู่บ่ล่ะบัดล่ะ
จอดค่ะมันมาพอดีว่ารถน่ะเด้รถดูดเขาหั้นนะพ่อ รถดูดเขาบัดมาพอดีรถดูดเขาจอดคำรถดูดเขาบ่จอดยังเข้าไปเลย
โอ
อ้ืม
แล้วเขาซักยาให้อยู่บ่
เลย
โอ้
คือบ่นอนโรงหมอก่อนจักมื้อ
โอ้ยมานอนย่างอยู่เรือนเลยแม่เอ้ย
อืมนอนอยู่นี่บ่เมื่อคืนนี่ก็ได้
นอนอยู่นี่แหละ
แจ้งจางปาง
ใส่น้ำปางบ่หลับบ่นอนดอกซอยน้อนซอยตื่นแหละมัน
โอ
บ่ได้เจ็บบ่ได้บ่ได้ปวดบ่เดะนี่
ร้อน ปวดแล้วมันเข่งนอนบ่ยาก
ปวดแล้วมื้อนี้มื้อวานนี่เจ้าสิรู้สึกว่าเจ้าบ่เจ็บมื้อวานนี่ค่ะ
เมื่อวานเราจนได้ยินวาน <laughs> อันนี้ก็ไคแน่อยู่
อืม เอาเข้ามาทางในก่อน
อ่า
ฮ้อนแดด
นะ
อันนี้มันถูทางบ่นี่ล่ะ
แม่มันถูเลย
อ่า
อ้าโต แฮง
ยังอยากไปอีกอยู่บ่
นุ่งนุ่งโส่งขาสั้นหรือขายาวไปนี่
บ่หลับเลย มันส่งขาสั่น
หนึ่งส่งขาสั้น้
โอ
มันก็หมดแล้วแหละ
โอ้
สั้นน่ะให้อยากโชว์ขาขาว
เออ
ไปสู่ขาดำ
ไปบ่ทั้งแขนเลยซะ
แขนนี่ลูนหมด
อ
อื
มื
ม
แขนมือทั้งเพล
ซักยาซักหืดซักยาเบิดแล้วติ
อืม
ซักยาสองเข็มใส่สโลมถุงหนึ่ง
กินข้าวแซ่บอยู่แล้วว่ากินข้าวกะ
ใส่สโลมถุงหนึ่ง
แซ่บ
ย่านว่ามันเน่นหน้าเอิก
อืม บ่ได้ซักเพิ่มอีกบ่
บ่
ย่างนี่จักมื้อย่างนี่
สามมื้อ
หาก็ได้จักมื้อหาก็ได้มื้อหนึ่ง
สามคืนหาก็สองหาก็ได้มื้อหนึ่ง
สองมื้อนี้
เนย
อืมย่างจักห้ามื้อนี่เป็นหยัง
ว่าบ่เอาแล้วแม่เอ้ยร้อนอันนี้คืนนี่ปู้ เครื่องรับเครื่องตื่นมาเห็นแล้วมันเผานี่
เออ
อืม หมู่ได้ซะเจ็บแฮงอยู่บ่หมู่น่ะ
หมู่น่ะบ่ได้เจ็บแรงส่ำเรา
บ่ได้เจ็บแฮงส่ำเจ้า
เพราะว่าเรานั่งลากท้ายหมู่เด้มัน
โอ
โอ
แกว่งก็ไปเลยแห้ละ
้ เจ้านี่อัดท้าย
อะท้ายสุดเลย
ลงมันลงข้างลงข้างนี่หรือข้างทางอันทางนะครับ
อ๋อ
อ่าแบบเรามาเราแล่นมาทางพี่นะแม่ทางนี้เลย
อื
เรามาแต่ผู้เด้
ม
พากันไปหยังอันนั้นน่ะ
ไปงมหอยพ่อเอ้ย้
โอ
งมหอยว่าสิกินแกงหอย
หอยเลยบ่ได้กินซ้ำ
หอยทรายหน่วยบักตุ้ยๆหนึ่ง
อืม คิดยาก
บ่ได้กินซ้ำ
คิดว่าคือว่าสิไปผูกคอต่อแขนเมื่อวานนี่ว่ะ
แม่นมากะบ้าเกือบออกได้หั่นเนาะ
โอ้ยวานนี้จนเหลอวาน
<laughs>
อืม
นี้
โอ
มันอ้อกร้อนเด้บ่คิดสภาพ
จักว่าไปคืนโรงหมอรู้จักว่ะ
แต่เราแต่เราบ่ได้รับซื่อๆ <laughs> มันบ่เป็นแรงหั้นนะแม่เอ้ย
อืม โอ้แฮงเติบเด้พู้
อืม
เนาะ
เนาะ
แขนนี่นะมันเลิก
อ่าโต
ตีนก็นั่นบ่ตีนก็
อือ
โอ้ยเออ
หัวโป้ตีนก็เกือบออก
ปวดตีนก็แตกเบิดเจ็บซ้ำบ่ได้แล้วเนาะ
อืมเอ้ยจับได้
เอ้ยบ่ <laughs>
<laughs>
อืม
เออ
เป็นจั่งใดบาดนี้
อันนั้นแหละเพิ่นบอกว่าอย่าแล่นไวเด้อ ไป
อ้าว
อืม
ทางใดมาทางใดค่อยไปค่อยมา
มันบ่แม่นว่าแล่นไวแม่แล่นแล้วมันฮอด ฮอดโค้งซุมเขาบัดพร
อืม
พอรถใหญ่เขาแล่นข้างหลังบัดเขาบัดสิเวะเขาบัดสิโงะเขาบัดสิโค้งบาดนี้
โอ
เขาบ่อยากเขาว่า
อืม
้
สิแซงแซงก็แซงบ่เป็นก็ซะซุมข้อย
ก็ยังดีอยู่ดอกส่ำนี้น่ะเนาะ
อืม แม่นถือว่ายังดวงดีอยู่เพราะว่า
ดวงดีอยู่
รถใหญ่ปกติมันเหยียบเลยเนาะ
โอ้เป็นแล่นเข้าตีนมันน่ะเรียบร้อยเลยเด้อหั่นเนาะ
ย้านเนาะ
คำแต่เราคำว่าสิแงกลงก็ผัดสิไปตามลักมาลาบให้สิตื่มอีก
อืม
อื ม
แล้วเขาเลยซักหืดซักยาให้
เห็นนะ
อืม
ก็เข่ง
ย่อบ่ได้บ่มื้อนี้น่ะ
ย่างอยู่ เราย่างรอบบ่ล่ะ
อืม
อืม
<laughs> เราไป
หากแต่ว่าบ่แต่ว่ามื้อนี้นี่สิเข่งกว่าเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นเมื่อคืนนี้หาย่างได้อะเที่ยงเลยบัดพอตื่นมาตอนเช้า
อืม
เรื่องการกินนี่คลำบ่นี่
ปะ เขาบ่ให้กินซี้น
ไม่กินชิ้นขนมก็กินบ่ได้บ่ขนมก็
แม่น บ่รู้คือกัน
<laughs> ไม่กินชิ้นเลยชิ้นไก่ก็กินได้บ่ชิ้นไก่นี่
กินแต่ไข่กินไข่ ซี้นแล้วบ่ให้กิน
ไก่นี่บ่ให้กินเลย
เพราะว่าซี้นแล้วเพิ่นบ่ให้กินซี้นมันสินานต่อเดะ
เสร็จแท้ๆ โอ
โอ้้
แล้วสะบาดนี่
ฮะ
หือ
อุตส่าห์ซื้อไก่มาแบบว่าบ่ได้กินซี้นบาด
ซื้อไก่ตัวบักใหญ่
เขาบ่ให้กินซี้น
โอ
เอามื้อคืนบาด้นี้
เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ย้านซี้นเรามันสินานต่อ
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้
หั้นนะ อือมีแต่ให้ผู้ใหญ่เขาบ่ได้กินพวกผู้มาเผาอะนะ
บ่เอามาแบบว่าผู้เพิ่นมาเผาหั้นเด้
ผู้เพิ่นมาเผามาเบิ่งมาแยงจูพื้นจูไผ
เมื่อคืนนี้ก็พ่นกันนี่นะน้องกองเรานี่นะ
กลางค่ำกลางคืน อืม
อืม
ส่วนเรานี่ไปหลับไปนอน
ก็ให้เพิ่นกิน
ป้ามาแต่ทางใดแต่เวียงบ่บ้านเวียงบ่
ไปไส
บ้านผู้เสือขาวมาแต่ทางใด
อ๋อคนในนี้เพิ่นมาเยี่ยมซื่อ
อืม เขามีตู้ก็มาบ่
ๆมา
ผู้ชายเด้อสะไผซะ
อืม
อ้ายซ่า
อืม
หมู่น่ะบ่าวเด้
โอ้คิดว่าผู้บ่าว้นะ
โอ เกี่ยวผู้บ่าวเจ้านะ
หือ
หือ
<laughs>
เออก็ถามจะให้มันรู้เรื่องเนาะ
เออคิดว่าผู้ว่ามาให้กำลังใจเว้ย
เนาะ
เป็นได้ปวดบ่เดี๋ยวนี้
มันเข่งไง
อื
อืม
เข่งหมดเลยนะนี่
ม
มันแข็งเหยียดเหยียดล้นไว้ว่าคันเจ้าคดเข้าแหละมันสิเอ็นเอ็นมันสิ
บ่ได้
อันนั้นเลยได้
บ่ได้นั่นเลยนะบ่ได้ขอบ่ได้คดเหยียดคดบ่ได้แม่ขนาดนั้นยังตั้งแข้งหั้นนี่ยังตั้งบ่ได้
อืม ว้า
มันตั้งยากมันเข่ง
อืมเพราะเจ้าต้องพยายามเด้อพยายามนี่จังว่ามันนั่นเลยเด้
อืมแล้วก็ย่าง
วานนี้ก็เต็กวาน
ทกแข้งบ่ได้ระวังนะ
โอ้เป็นสาวขาเคเด้เสียโซเบิด
<laughs>
วานนี้เจ็บแล้วยังบ่พอมาสิย่างย่างไปถ่ายหมู่เหยียบซ้ำอีกอันนี้มีแรงหลายเติบนะ
อืม
เมื่อวานนี่มันสิเจ็บนี่สิบ่บ่ปานใดเนาะ
เพราะเพิ่นซักยาให้เด้พอดี
เพราะว่า เพิ่นซักหืดซักยาเด้
แม่นนะ
มื้อนี้มื้อนี้ฮู้เจ็บแล้วมื้อนี้กำลังเจ็บมื้อนี้น่ะ
น้องปลานี่เจ็บรถก็เจ็บคือกันบ่สุกเห็นกินนี่นะ
รถแว่งเอาไปตะ
รถหั้นใด
เออ
แวนโกบอันตะตอกตะเลียก็ไปหมด
แว่นก็แตกเบิด เออ
อื
คักแน่ลีโล
ม
ข้อยเจ็บข้อยจึงบ่อยากเอาฮอบช้างข้อยอยากปาฮอดรถพู้นหมู่นี่คว้าหารถพู้นโอ๊ย
แล้วแล้วไผไปเอาซะ
พวกที่เพิ่นเกาะแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอามาส่ง
เออเพิ่นเอาไปโรงหมอเลย
แม่น
อืมแล้วก็โทรมาบอกทางบ้านบัด
ว่ามามาฮอดนี่แหละผู้นั่นน่ะผู้ขับรถนะหมู่นะเพิ่นลงมานำมานะบ่าวเราเพิ่นก็เจ็บคือกันเพิ่นลงมาได้เราลงบ่ได้เราย่างบ่ได้เลย
อืม เออ
น่ะขึ้นรถนะเขาอุ้มขึ้นมันย่างบ่ได้นะแม่ยืนก็ยืนบ่ได้
อืม อืมๆๆ
อืม
ตอนน่ะเขาอันน่ะตอนลงหะลุกลุกมายืนอยู่
อืมมาแต่ทางใด
อืม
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 แดดแรงซ้ำมาเจาะเบิ่งใครเขามีเตียง
อ้อ อ้ายมีเตียงอยู่
ตะบ่ตั้งแถวนี้ตั้งย่างบ่ให้บ่ให้ดื่นกันเนาะ
ว่าปีนี้พิลึกอีกแล้วแม่
น้องเตี้ยน้องต้อยน้องปลา
อืม
แล้วก็อ้ายน้ำหั้นเด้ผู้ชื่อน้ำผู้นี้เด้อเทิงนานี่ย่างแล้วหากะมื้อชื่นนี้มื้อชื่นบางไรนี่เราหาก็ออกบัดค่อยต่ออีกเลย
อืม อืม แม่ตู้เลาสิว่าเมื่อยเด้เราว่าแล้วแม่ตู้ว่า
ยันลื่นกัน เขาสิว่ายันลื่นพู้นแหละเองก็บ่ตั้งใจดอก
อ๋อมันเป็นเนาะอุบัติเหตุ
ว่าไปขามาน่ะหมู่น่ะเว้า
เกิดได้ทุกเวลา
หมู่เว้าคำแดดมันสิออกสีแดงๆหั้น
จักโมง
เราสิเกิดอุบัติเหตุว่ะบัดเอาไปเอามาว่าบ่ขาดคำต้มต้มต้มต่ำไปหมดเลย
อืม อืมพากันเว้ามานำทางนะ
เออหมู่ทุหมู่เว้า
เวลาขี่รถห้ามเว้าเด้อไปเขาบอกกัน
พอแต่มาพอแต่บ่ฮอดฮอดสิได้ซ้ำนะรถเขามาเกาะเอาซ้ำ
อืม
อืม
ขึ้นรถห้ามเว้าความบ่ดีเพิ่นเว้าอยู่
ปากเค็ดอีหลีแต่ว่าเว้า
แม่น
อืมขึ้นรถนี่ห้ามเว้าแนวบ่ดีเพิ่นว่า
แม่น
อืม คือแบบนี้เนี่ยแล้วมันเป็นเฮาก็ <coughs> คิดคะนิ่งได้บัดนี้โอ้เป็นนำกูเว้าแบบนั้นแหละว่ะ
<laughs>
จักจักโมงไปเมื่อวานนี่น่ะ
ไปวานนี้หาสิบโมง
อืม
น้าบ่าวมาแต่ส่งพอกรแล้วก็ไปเลย ไปหางหอยอะ
โอ
อื
สิบสองโมง
้
ม
น่ะมา
แล้วหอยน่ะก็บ่ได้เอาเลย
หอยน่ะบ่ได้เอาเลยละแม่มันเจ็บแล้วข้อยบ่มีหันอยากเอาไปชังรถข้อยน่ะเกิบข้อยยังบ่เอา
<chuckles>
ทิ่มเลยข้อยก็กิ่งหนึ่งอยู่ห้องหมอกิ่งหนึ่งเขาเก็บเมื่อบ้านนาใต้พู้น
<laughs>
เออ
อืมกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
กินแล้วกิน
โอ
กินกับหยัง้
ซี้นแล้วบัดนี้เพิ่นมาเพิ่นว่าบ่ให้กินซี้นได้
ไผ
เพิ่นให้ติ
เพิ่นว่าแม่น
ไผว่าบ่ให้กินซี้น
พ่อเฒ่ายังผู้ในบ้านแล้วเพิ่นออกมาเยี่ยม
อืม เป่าพร้อมบ่
บ่ได้เป่าโกยเนาะ
อ้าวมันซี้นเราบ่เจาะนะ
อืมกระดูกบ่ได้แตกแล้วว่า
เออ
บ่นั่นนั่นนี่แล้วมัน
อ่าก็ไคอยู่
บ่บ่ได้หยิบจักเข็มนะว่านี่เนาะ
เลิกกว่าหมู่นี่ หึบ่ได้ยิน
อืม
อืม
มีแต่มีแต่มันเถิกซื่อๆ
มันแต่มันเปิกซื่อๆ
เออ
โอ้เถิกก็เถิกยาวส่ำเนาะ
ก็
อืม
สภาพเบิ่งสภาพน้องปลาพี่น้อยเนาะ
เห็นสภาพเราแล้วบ่ล่ะ
อ่า รถล้ม
อืม
<laughs> รับบ่ได้ดอก
เกิดอุบัติเหตุ
<laughs>
มือก็เจ็บ
อืม
เจ็บแม่อาบน้ำ
โปกเลยแขนก็เนาะ
โบกก็ได้
แต่ว่าเบื้องนั้นนี่บ่ได้เจ็บปานบ่ได้เจ็บแล้วว่า
มันบ่เจ็บปานใดมันบ่มีนะพี่สังบ้าน้อยเดียวนึง
อืม โอ
เออ้ บ่าก็เจ็บ
แบบมันถูเลย
อืม
วานนี้
อ้าวเพิ่นเว้าอยู่ผู้นั่งท้ายนี่มันสิเจ็บหนักกว่าผู้อ่านั่งข้างหน้าโดย
เลยขึ้นรถ
มึงเขาล่างวานนี่เขาให้เขาดิ้นเขาบ่ให้คิดสภาพ
เขาล้างบาทกันบ่
โอ้บ่ทำไมดาวเก้าสิบเนาะ
คน
อืม
คนคนบ่คนย้านเข็มอีก
เขาพูดซักก็ซักขาซ้ำ
คือบ่ให้เขาซักยามึนใส่ก่อนนะซิดอก
ซักมาสองเข็ม เพราะว่าแสบจักเจ้าเจ้าผู้อย่างอันนั้นก็ห้องดิ้นอยู่
<laughs>
ไห้ทั้งไห้ทั้งร้องเลยบ่
ยัง ทั้งไห้ทั้งห้อง
ให้ก็ให้ได้แต่ให้หั้นแหละเนาะให้แต่ใดให้เจ็บหั้นแหละ
อืม
เบิ่งวานจะมันบ้าเลือดวานพอตะลุกมาได้บู้หมู่ว่ามึงพี่ลูกกับมึงห้องแค่ห้องว่าเนาะว่า
อืม
ห้องอื่นขับหมดว่ายังว่ามันเจ็บแต่ว่า
เออแต่คนเว้าแต่ไข้ซื่อยังว่าไปบ่ซักยายังบ่เอาเลยทางนี้
อืม
เว้าพื้นเข็มยายังไห้เด้
ซักขาสองขามันติงบ่ได้
อื
เจ็บ
ม
พูละสองเข็มก็สโลม
ปาดโตเนาะคิดว่าเพิ่นนั่นเจ็บเด็กน้อย เห็นอยู่รูปเพิ่นลง story วานนี่
ขาไป
แล้วได้ยินไอ้น้ำเว้าตอนเช้าเช้านี้บ่บ่สุตอนนั้นแม่ว่า
อืม
อันน้องปลาอันรถใหญ่เกาะว่ะ
อืม
โอ้
ทำไมรถสิบล้อเนาะก็จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วแหละ
อืม
รถสิบล้อ
<sighs>
มันก็สุดเท่าละสิบล้อแล้วเนาะถ้าว่าบ่มีรถอันรถรูดมาหลังแม่นเพิ่นไปเลยนะไอ้เนาะ
เพิ่นไปเลยนะ
อืม
มันขมังกับรถรถดุดเขาบ่จอดอะโกยบาดนี้
มันหยังวะนี่
ผู้เฒ่าบ่ดีเนาะบาดนี้
ทาน บ่ได้ดุ
ป๊าดมันมันมันลุกมันลุก
โอ้มันลุก เขี่ยวบ่
เอ้ยเนาะเอ้ย ใบไม้มันห่าว เพิ่นจุ
ผู้ อันเพิ่นย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอเมื่อคืนลุกบึ้นๆซุคืนนี่
บ่ได้ลูกก็ได้อยู่ไผ บ่ได้ลูกก็ได้อยู่ไผบาดนี้ <laughs>
ถ้าเพิ่นเอามาย่างจะบินแฮงบ่ว่านะลุกปู้จนเอาจนเจ้าดิ้นแล้วใบปูไปสั่ง
เนาะเพิ่นให้แบบว่าเพิ่นให้อันนั้นเนาะนั่นเด้
สามคนแล้วเตียงเดียววันนี่ก็พอดีบัดนั้นก็ขอของเพิ่นนำเมือโอ้ยางวุดได้พ่อแม่
อืม แบบเอาเอาสามคนมาย่างนำกันเลยว่าอันนี้
สามคนย่างนำกันเด้
แล้วไผสมาเอาซุมเพิ่นน่ะ
พ่อแม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นมาส่งเราก็ขึ้นมานำพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละพ่อแม่ขึ้นมาส่งเด้
ยันว่าเพิ่นติเพิ่นหยังว่าโอ้เป็นน้ำขี้เจ้าซั่นซี้เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
อือตีก็เป็นแล้วเนาะแนวไปนำกันหมด
<laughs> อ่าแล้วเขาเขาทำขวัญอยู่บ่ผู้รถเกาะน่ะ
อืม
อ้าว
นี่ใครแต่มันบ่แตก บ่รู้เพิ่นนะ เราปู้เราจะไม่รู้สึกอิหยัง
อายันว่าให้เพิ่นทำขวัญทำหยังเนาะ
มีแต่นอนกับ
ข้อต่อแขนเนาะ
ผูกคอต่อแขน
นอน
ก็บ่ได้เลย
นั่งอยู่กะนั่งอยู่ก็เหงานอนเงิบๆบัดนอนแล้วมันก็บ่หลับบัดนี้
อืม
เมื่อยก็นอนอยู่
เนาะ
อืม คันเจ้านอนได้
อกนำนอนแล้วมันเกาะแหม
คันนั่งได้ก็นั่งคันนอนได้ก็นอน อืม
นั่งกับนอนนี่แหละเหยียดลงอ่ะ
ก็เบิดเท่านั้นแล้วมีแต่นั่งกับนอนหั้นแหล้ว
บางทีเราก็ย่างนำเด้อมันซื่อนะเราย้านแข้งคด
เออถ้าย่างได้เจ้าก็หัดย่างนำ
เราคิดว่าเราสิจับหยังบ่ได้เลยแขนเจ็บ
บ่ได้มีแนวทาใช่เนาะบ่
บ่มีอะ
โอ้ย่านว่ามี
บ่มี มีหืดมียา
ว่ามื้อเช้านี้ล้างเอง
ยาแบบทา
ล้างเองจนดิ้นว่าซั้น
อืมอืม
ไผให้ล้างให้ก็บ่ให้ล้างนะย้านเจ็บ เฮ็ดเองก็ได้
อ้าว ให้เพิ่นได้ล้างให้
อื้อได้ข้อยย้าน
อดเอาแล้วแนวเราจาก
ย้านมันแสบ
อด
ข้อยก็
ซอย
ได้ลูกเอ้ย
เฮ็ดเองหั้นแหล้วข้อยก็
เฮ็ดเองก็ได้
เฮ็ดเองบ่คักบาดบ่แม่น
เฮ็ดเองนะ
เฮ็ดเองนี่นึงเทื่อทาน้อยๆน้อยๆได้ เพราะว่ายันเจ็บเด้
โอ้
คันเพิ่นเฮ็ดให้มันสิคักได้
อาบน้ำบัดแฮ่งตื่มนะน้ำร้อนลวกเด้
อืมมีแต่ยาหยังเพิ่นให้มีแต่ยาแดงนะ
มีแต่ยาแดง
ยาแดงอะนะ
แม่นกับยากินนั่นแหละ
อื ม
กินตอนเช้าตอนแลง
กับยาต้านเชื้อ
แม่นอืมเขาเข่งนี่
อืม
โอ้ย
อ่ะโอเคจ้ะเราให้น้องปลาเพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ให้เพิ่น <coughs> กะย่าง ย่างขี้มา
ก็บาทนี้
แม่น
ก็
เนาะ
<coughs>
ก็รอลุ้นกันในคลิปต่อไปเลยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็
โดย
สิได้ลาน้องป่าไปซะก่อนอ้าวขอ
เนาะ
โดยอ่ะสบายดีเด้
กล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี
อ
ผู้ขายออกเด้
โดยเอ้าพากันนั่งอยู่สั่งเด้เนาะอ่าสบายดีเด้อเบิดคู่คู่คู่คน
โอ้ยสวัสดี
เออนั่งจุ่มกันบัดนี้เนาะ อ่ะสบายดีทางนี้ อ่าโต เป็นอะไรนี่ คือว่าข่าวบ่ดีแท้บัดนี้
บ่นั่นเลย
เนาะ
ลดลงร้านลดลง
อืม หลังจากมาแต่ส่งพกรบ่เจ้าน่ะ
แม่น
อืม
มาได้ส่งอุปกรณ์มาฮอดกับที่ร้านก็เอารถไปงมหอยนะ
หากแต่บ่ตะกี้คิดว่าเพิ่นไปดองในเมื่อวานนี่นะ
ไปตอนกลางคืน
แต่คืนพุ่น
โอ้ไปดองเพิ่นไปแต่กลางคืน
แม่น
อืมแต่มาได้พากันไปงุ้มหอยบัดนี้นะ
งมหอย
งุ้มอยู่ใส่หอยนะ
อยู่บ้านนาคำใต้
ป้าเตอ
อยู่เซ
ที่จำพร
อืม
เออ
มาบัดอ่ามื้อนี้รถเขามาส่งบ่หรือว่าจังใดที่เจ้าจังฮู้
รถ รถเขามาส่ง
อืม ยังดีโทอันบ่เป็นหนักกว่านี้เนาะ
อืม
แม่น
มีแต่มีคนเย็บจักคน
บ่ได้ยิบจักคนบ่
บ่
อ๋ออันผู้นักนี่ถือว่าน้องปลานักกว่าหมู่บ่
แม่น
อืม
ช้อนเด้สักลิกเด้
สวัสดีบ่อย่าง
เออ
แม่นน่ะเนาะเพิ่นว่าว่าผู้อยู่ท้ายนี่นักกว่าหมู่อะเนาะ
ไปช้อน แม่น
คือเพิ่นเว้า <laughs> เออเห็นนั่นบ่ได้โทรหรอกแต่ว่าเห็นนะมันเพิ่นลง
อ่า
story เมื่อวานนี่นะ
อ่า
เห็นเพิ่นลง story อ้าว มันยังว่าคือว่าอัน
อ่า
นั่นสิคือว่ามาอันเขาอันอยู่ห้องหมอบ้านนี่เบิดสามตัวว่ะ
เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนลงอันสตอรี่เพิ่นได้
เออ
แม่น
อืม
บัดนี้บัดสิโทรมาหาบัดเพิ่นบ่เปิดเน็ตนั่นนะ
เออ
ก็เลยบ่ได้โทรเมื่อวานนี่
เออ
ก็เลยว่าเบิ่งมื้อนี้ไปเบิ่งก่อนว่า
เออ
มาเจาะเบิ่งก่อน
เออ
แม่นอีหลี คิดว่าเว้าซื่อ
เนาะมาแล้วเป็นเรื่องจริงเนาะ
<laughs> อ้าวเนาะคือว่าในอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
พากันย่าง <coughs> คือว่าน้ำบ้านนี่แบบเป็นเด็กเป็นซ้ำนี่ก็ย่างเนาะ
ย่าง
อืม
หั้นแหละแบบว่าเพิ่นเว้าคือแต่กี้เนาะเพิ่นเว้าว่าแบบยันเลือดบ่แล่นบ่ไหลเลือดบ่าหั่นเด้
อืม อืม
บัดบัด
แล้วก็ย่างย่างสามคืน
บัดบ้านลุงว่าบัดย่างนั้นเลย
สามคืนพุ่นน่ะ
อืม
ตกกงไม้
สามคืนแล้วก็ออก
เออ เออย่างหลายคืนนี่ดีเนาะ
อืมย่างสามคืน
คันฮอดสามคืนแม่นบ่ให้ออกแม่นบ่
อืมแล้ว
ปูนั่งแต่เจ็ดวัน
บ่ได้ออก
อา
เออลางคนก็เจ็ดพุ่นแหละ
ยินว่าปูกินในเจ็ดวันก็เลยล่ะ
อืม
ปูเลย
ก็แล้วแต่ผู้อันนั่นเนาะ
เออ
ผู้หนักผู้เบา
อืม
อืม
มีสามคืนแล้วก็ออกนี่
แบบย่างคู่คนนะอันนี้เนาะ
ย่างย่างผู้คน
บ้านเฮาบัดบ่ได้ย่างนะ
ตกไม้ควายชนคือกัน
บ้านค่อยบัดตกกงไม้พุ่นตกกงไม้เข็นหักละย่าง
ตกไม้ควายชนก็ย่าง
อืม บ่ได้ย่างเฮาบ่สุกินนี่บ่ได้ย่างเลย
ย่างบ่
บ่
ย่างจะตกกงไม้อีก
เราเราเป็นยังเหรอ
อ้าวช่วงอันเดือนใด เดือนสิบเนาะ เดือนสิบเดือนเดือนเก้าเดือนเก้าต่อเดือนสิบได้ตกเถียงได้เถียงหัก
เออ
ไม้พนักสูงประมาณ
ค่อยก็ได้ยินอยู่
เออได้ยินอยู่
เออ
ได้ยินอยู่
เออได้
แต่แต่บ่ได้อัน
อืม
แต่บ่ได้อันย่าง
อ่า
แบบว่าคือว่าแหล้วเนาะไผก็บ่ได้เว้าว่าย่างหั้นนะ
อืม
บ้านเฮานั้นถ้าตกสิก็บ่ได้ย่างจักเทื่อบ่มีผู้พาบ่ได้มีผู้เว้าว่าย่างนะ
มีพาเฮ็ดแต่เก่า
อืม แบบว่าบ่เคยเด้อันนี้มันตั้งแต่แต่ได้มานะ
แม่นบ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำ แม่น
มาเป็นมานี่แล้วก็แบบว่าไผก็มีแต่ย่างค่ะบ่ย่างบัดคือว่าระแวงใจนะค่ะมันเป็นมาผ่านมา
คันว่านั่นใครแน่เนาะ
มันบ่ดีบ่เซาหั้นนะเออ
อืมโดยโดยความเชื่อถือไผมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออความเชื่อถือไปมันประเพณีแต่
แม่นเคยถือก็เคยได้ยินอยู่แต่ผู้เฒ่าเพิ่นตะกี้ก็เนาะว่าอ่า
มา
<coughs> ตกกกไม้ควายชนรถล้ม
อืม
ไปหาขี่ม้าขาวเพิ่นว่า
เออขี่ม้าแหละนี่ก็คือกันนั่นแหละย่างขี่ม้า
เออ
มันเป็นนรกเฮยอย่างที่มานี่เพราะอยู่เพราะอยู่จัดจุดหมายมันเป็นนรกอะมันดีเจ็บดีเป็นมันนั่น
หามันดีมันเซาแล้วยันเจ็บยันปวดนี่เออ
มันแห้งเนาะ
แบบ
อืม
แบบแบบถือว่ายาดีนะเออให้เลือดแล่นเลือดไหลอันนี้
ว่าเลือดแล่นเนาะ อื
อืม
ม
เลือดแล่นสะดวกเพิ่นว่านั่นนะ
แต่เจ้าก็ยังบ่จักเนาะ
เขาอยู่จัก
บ่จักแล้วเราหาก็มาอยู่เราก็บ่
อยู่จัก
เออ
เห็นแต่เขาที่หมาหาที่หมาก็ลดลงจากที่หมา
หาขี่ม้าแล้วแล้วก็หล่นลงแล้วก็เลย
เออ
หาเก็บขี่ม้าแห้ง
เตรียมไว้ด้วยได้เนาะ
หาหาเก็บขี่ม้าแห้ง
เออเด้อ
จะมาย่าง
เอาพี่น้องเนาะมาเบิ่งสภาพรถน้องปลาก่อนเป็นจังใดปลาโตโอ้แวนก็จนบ่เรืออ่าเนาะพี่น้องเอ้ยโดยโดยรถหมุนเบิดโอ้สภาพรถรถกะหมุนเบิดเลยโอ้อ๋ออันนี้ก็คือพี่น้องอ๋อตาเลาะตาเลี้ยวแตกเบิดเลยตาเลี้ยวทางหน้านี่หมุนอุ้ยปุ้ยว้าแบบมันล่มลงมาทางนี้เลยนะเนาะโอ้เป็นขี่ขี่ขามาขามาเลยประมาณมันสิว่าอ่าล่มไปล่มลงทางบ่แม่นทางรถใหญ่อยู่ถ้าว่าทางรถใหญ่อยู่นี่ห่วยก็สิเหยียบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งสภาพรถนี่อ่าตาเดียวแต่ยังอันนี้จนคดว้าตัวสินักสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องปลาเกิดอุบัติเหตุรถล่มมาสั่นเนาะรถเกาะรถใหญ่เกาะพี่น้องเอ้ยโดยเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี